สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม บอนไซ แกะสลักรูปช้างไว้นะครับ ส่วนต้นนี้ก็แกะไว้อยู่ประมาณสัก8 เดือนที่แล้วนะครับ จะแกะไว้เป็นรูปช้างนะครับ ก็ผ่านไป ประมาณ 7-8 เดือน เขาก็ยังแข็งอยู่นะครับ เนื้อมะพร้าวที่แกะไว้นี่ ก็ยัง ไม่เปื่อยนะครับ ยังแข็งอยู่ ซึ่งงาทำไว้ก็ ยังดีอยู่นะครับ ยังไม่เป็นไร มีตะไคร่น้ำจับนิดหน่อยนะครับ ซึ่ง ดูไปแล้วก็ สภาพยังดีครับ ส่วนลำต้นเขาก็ โตครับ โตขึ้นเยอะ เพราะยังไม่ได้ตกแต่งนะ ตั้งแต่ทำมานี่ก็ ตัดไปครั้งเดียวครับ ขีดไปตั้งแต่เริ่มแรก ตอนนี้สูงขึ้นอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง ซึ่งการแกะไว้นี่ก็ ยังไม่ได้ดูแลรักษาเท่าไหร่ สภาพยังเดิมๆอยู่เลย ส่วนลำต้นก็ โตขึ้นมาพอสมควรครับ ก็ไม่ได้บำรุงรักษาอะไรของเขามาก ปล่อยทิ้งๆไว้ตามธรรมชาตินะ ถ้า ท่านใดที่คิดอยากจะแกะมามะพร้าวเป็นบอนไซนะครับ เพราะว่าแกะได้เลยนะครับ เพราะว่า เขาก็ไม่ค่อยเปื่อยไวเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องกลัวที่มันจะเปื่อยยุ่ยเลย ไม่เปื่อยนะครับ โอ้สภาพเขายังแข็งอยู่ ถ้าเป็นตอนทำใหม่ๆนี่ถ้าเราเคลือบน้ำยาไว้นะครับ เคลือบสแลกหรือว่าเคลือบน้ำยาไว้นี่ เขาอาจจะไม่ผุเท่านี้นะครับ แต่การเคลือบน้ำยานี่เวลาโดนแดดโดนน้ำเนี่ยมันจะลอกนะครับ คือมันจะลอกออก ผิวของเปลือกมะพร้าวมันจะเป็นขุยมันก็จะลอก ซึ่งโดนน้ำเวลาเรารดน้ำบ่อยๆนี่มันจะสีไม่สวยนะครับเพราะว่าผมเคยทำมาแล้ว เพราะว่ามะพร้าวนี่มันเหมือนโฟมนะครับ ด้านใน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือ ตรงที่ลงไปแล้วมันลอกครับ มันอาจจะดูดีที่แรกแต่เวลาโดนน้ำไปแล้วเนี่ย สีออกมาแล้วไม่สวยครับแต่ถ้าเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นธรรมชาติอย่างนี้ ก็ ยังดูดียังดูเหมือนธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมายนะครับ เพราะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการชอบนะครับชอบใครชอบมัน ซึ่ง เวลามันก็ทำให้ เปลือกของสีของมะพร้าวนี่เปลี่ยนไป แต่ถ้าเราอยากจะทำให้มันเป็นสีเปลือกมะพร้าวอยู่แล้วก็ปาดออกได้นะครับ ปาดผิวข้างนอกออก คือยะตอนตรงไหนมันดำแล้วก็ ออกได้ มันก็จะออกมาเป็นสีเปลือกมะพร้าวเหมือนใหม่ๆหรือว่าถ้ามันผุมันพังแล้วเราก็ ปอกเปลือกออกเลยครับให้มันเหลือแต่กะลาด้านในแล้วก็ทำเป็นรูปโชว์กะลาไป ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากนะ ผมคิดว่า ยังไง แล้วก็เป็นงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เอามาให้ชมกัน ยังไงถ้าถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่กดติดตาม คลิปหน้าก็ จะมีการสอนแกะมะพร้าวหรือว่าสอนแกะบอนไซ ก็ตามสภาพมะพร้าวที่มีนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ